สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เจ้า วัดพระธาตุดอยคำของเจียงใหม่ วัดที่ดังบ่แพ้ที่ไหนนะเจ้า อ่า ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศวัด อำฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะเจ้า พร้อมหรือยังเจ้า ไป เราไปดูบรรยากาศวัดด้วยกันเนาะ ไป เดี๋ยวรอกันนะ อ่ะ ปิดเลย
สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอันอันพารีวิวนะเจ้า เฮาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำนะเจ้า เป็นแหมวัดหนึ่งวัดสวยวัดดังในเจียงใหม่นะเจ้า ตั้งอยู่บนยอดเขาเล็กๆบริเวณดอยคำสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสองร้อยเมตรนะเจ้า อยู่ในเขตของตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เป็นวัดเก่าแก่สำคัญที่มีความยาวนานมากว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีตั้งแต่สมัยหริภุญชัยนะเจ้า ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจดีย์พระธาตุดอยคำที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจียงใหม่แห่งหนึ่งนะเจ้า ที่มีนักท่องเที่ยวนะก็เข้าไปไหว้กราบขอพรอย่างบ่ขาดสายเลยนะเจ้า ขอบอกว่าวัดนี้นะเจ้าสร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเลยนะเจ้า โอ้ เมินขนาดนะเจ้า สร้างขึ้นโดยพระโอรสทั้งสองของพระนางจามเทวีนั่นเองนะเจ้า แล้วแถมบ่ปอยังเป็นภายในวัดนะเจ้ามีประดิษฐานของพระธาตุดอยคำหรือพระพุทธรูปสำคัญอีกสององค์นั่นก็คือพระรอดนะหลวงและพระสามหมอนั่นเองนะเจ้า ขอบอกว่าปะโรประวัติความเป็นมาของเปิ้นนี่ยาวเยอะเลยนะเจ้า แต่อำก็เอามาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะเจ้า อ่า แต่เป็นที่โด่งดังของพระธาตุดอยคำนี่ก็คือเปิ้นมาขอพรกันเจ้า แล้วเปิ้นประสบความสำเร็จกันเยอะขนาดเลยเจ้า เปิ้นก็เลยโด่งดังกันขนาด และการแก้บนของพระธาตุดอยคำก็คือดอกมะลินั่นเองเจ้า ระหว่างสองทางที่เราขึ้นมาก็จะมีคนขายดอกมะลินักขนาดเจ้า และนี่ก็คือลานชมวิวของเปิ้น จะหันวิวเมืองเชียงใหม่งดงามเลยเจ้า โดยเฉพาะสนามบินหันชัดขนาดเจ้า อ่า วันนี้อำกับปามาปักหมุดไว้ที่นี่นะเจ้า จะได้ใครจะมาก็ห้ามลืมห้ามพลาดนะเจ้าเจียงใหม่ที่เที่ยวเยอะแยะจ้า งั้นคลิปนี้อำขอจบไว้เพียงแต่อีก่อนแล้วเจอกันใหม่นะเจ้า คลิปหน้าขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่าได้มามีหยังฮื้อ